สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชอกอฟรถมือสองครับ วันนี้มี Mazda Familia มานำเสนอครับ เครื่องพอใช้ได้ครับคันนี้ภายในสวยครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบครับ มีรายละเอียดตามคลิปครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องชอกอฟรถมือสองนะครับ วันนี้มี Mazda Familia ครับ เครื่อง พันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ เครื่อง พันสามร้อย ได้ล้อแม็กขอบ สิบสี่ นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบสี่ คันนี้สภาพโดยรวมพอใช้ได้ครับ สีพอสวยอยู่ครับ แต่อันนี้มันเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์แคปล่า ถ้าขูดออกก็ทำสีต่อได้เลยครับ ไม่ผุนะครับ ไม่ผุ สีพอใช้ได้ครับ มีแลกเกอร์มีลอกหน่อยนะครับ แลกเกอร์มีลอก กระบะไม่ผุนะครับ กระบะสวยเลยครับ กระบะสวยเลยคันนี้ คันนี้เครื่องพอใช้ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็น เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ คันนี้คัสซีสวยนะครับ คัสซีไม่ผุนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ มาดูภายในกันครับ คันนี้ภายในสวยอยู่นะครับ พวกเก๊ะพวกอะไรใช้ได้นะครับ เก๊ะเปิดวางของใช้ได้ แอร์เย็นนะครับ เป็นแอร์ตู้แขนนะครับ เกจความร้อนน้ำมันใช้ได้นะครับ วัดรอบใช้ได้นะครับ ความเร็วบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นครับ ความเร็ว แต่กดมันดีเลย์มันดังอยู่นะครับ น่าจะตัวแต่พัง เบรกช่วงล่างทำมาแล้วนะครับ เบรกอยู่ดีมากครับ แอร์เย็น หลังคาสวยครับ เป็นเบาะหนังครับ ไม่ขาดนะครับ แผงประตูใช้ได้ครับ พื้นมีผุหน่อยนะครับ พื้นมีผุหน่อย แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับ โดยรวมพอใช้ได้ครับ Mazda Familia เครื่อง พันสามร้อย คันนี้แปลง ซี ดี ไอ แล้วนะครับ ไม่ใช่ทองขาวนะครับ แปลงเป็น ซี ดี ไอ แล้วครับ เรามาฟังเสียงเครื่องไงครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับคันนี้ ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยว ฟังเสียงปั๊มติ๊กครับ ชิมเดียวเก็บว่ารอบขึ้นนะครับความร้อนขึ้นนะครับ ดูห้องเครื่องกันครับ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้นะครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ควันมีหน่อยครับบางๆนะครับควัน อันนี้น้ำไม่ดันนะครับ อึ๊บ น้ำน้ำเวียนนะครับ ไอ แบตใหม่ให้หนึ่งลูกนะครับ ครับประมาณนี้ครับสนใจติดต่อมาครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แปด ห้า หก ชอก๊อฟรถมือสองครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย ครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถราคาถูกๆนะครับขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับ Mazda Familia เครื่อง พันสามร้อย แปลง ซี ดี ไอ ครับ
What's going on with me? But all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh baby. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Girl, I know that I let love slip away, and I'm going insane, all because I want you back. I need you back. This is the biggest regret I'll ever have to face. Oh, yeah. Do you still love me? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy.
Yeah, crazy. Yeah. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? I still love you.